คำไหนไม่ชอบด้วยกฎหมายคะ แล้วที่พวกท่านคอร์รัปชันเนี่ยมันถูกกฎหมายเหรอคะ ที่พวกท่านกินสินบาทค่าสินบนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวครอบครัวเนี่ยมันถูกกฎหมายเหรอคะ คุณคเชนอยู่ไหมคะ ถ้าคุณคเชนไม่อยู่หรืออยู่จะส่งตัวแทนมายืนรับฟังเราได้ไหมคะ เราให้โอกาสถือไมค์ค่ะคนละตัวเลยค่ะ มาตอบดิฉันค่ะข้อความไหนคะที่สะเทือนความมั่นคงค่ะ ข้อความไหนคะสิทธิสิทธิศีลธรรมค่ะ ข้อความไหนไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรองอาเชียลงมาครับรองอาเชียกำลังจะลงมาครับ
ค่ะ
ในหนังสือระบุว่าอาจมีข้อความคำว่าอาจมีนั่นคือการคาดเดา
สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอง อ๋อเจ๊เจ๊สวัสดีครับ
ถามถามรองตีหน่อยว่า
ถ้าผิดกฎหมายต้องใช้คำว่า
รองตีเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ถามว่า ชื่ออะไรนะชื่อจริงชื่ออะไรนะ เออถามรองทวีศักดิ์หน่อยว่า นักการเมืองท้องถิ่นนี่มาจากอะไร เข้ามาเป็นเป็นนักการเมืองเนี่ยผ่านการเลือกตั้งของเอของประชาชนไหม ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน เมื่อผ่านแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องทำอะไรอยู่เคียงข้างประชาชนใช่ไหม เขาจะอยู่ข้างนายทุนนักการเมืองนายทุนหน้าเลือดได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ แล้วอย่างนี้เราจะยอมให้เขาปลดป้ายของเราไหม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม เมื่อไม่ยอมเนี่ยถ้าเขาจะปลดเราจะทำยังไงเราจะสู้ไหมสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถามว่าที่ทำงานของเทศบาลเมืองสีคิ้วเนี่ยมันมาจากเงินอะไร มาจากอะไร แล้วพวกท่านนั่งอยู่นอนอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่เนี่ยใช้ภาษีของประชาชนไหม เงินเดือนเนี่ยใช้ของภาษีของประชาชนไหม แล้วต้องมาอยู่เคียงข้างประชาชนไหม อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ เมื่อท่านไม่อยู่เคียงข้างประชาชน เมื่อท่านไม่อยู่เคียงข้างประชาชนเนี่ยท่านเลือกจะอยู่เคียงข้างนายทุนเจ้าของโรงงานหรือ นักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของโรงงาน